สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะมาดูรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ คันนี้นะคะรุ่น DC 105X คาบินนะคะ รถเกี่ยวมือสองนะคะของคูโบต้านะคะ รถมือสองนะคะ ลูกค้ารถ DC 105X นะคะคาบินนะคะแอร์เย็นๆเลย คันนี้นะคะรถจดทะเบียนปี 2562 นะคะ รถปี 62 ค่ะ ใช้งานมาแล้วนะคะ เพียง 987 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้า 987 ชั่วโมงนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ รับประกันได้นะคะ ลูกค้ารถ 900 ชั่วโมงนะคะ รถปี 62 ค่ะ ลูกค้าเก่านะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีนะคะ ใช้งานมือเดียวค่ะ ค่ะ ตู้แอร์เย็นนะคะ ลูกค้าแอร์เย็นๆเลย เป็นรุ่น DC 105X นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เอามาเปลี่ยนชุดราวใบมีดนะคะ แล้วก็หัวจรวดให้ใหม่ทั้งราวเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเกี่ยวรุ่น DC 105X อยู่นะคะ 105X อยู่ก็สามารถมาดูมาชมก่อนได้นะคะ มาทดลองขับได้ค่ะ รถนะคะจอดอยู่ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ อยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ชื่อร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์สาขา1ค่ะ ร้านนะคะ ติดถนน24ค่ะ โชคชัยเดชอุดมนะคะ หาไม่ยากนะคะ ลูกค้าจับ GPS มาได้เลยค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0981047026 0644576273 ค่ะ ช่วงล่างนะคะ สวยๆเลยค่ะ เอามาเปลี่ยนชุดสเตอร์ให้ใหม่นะคะ เครื่องเกียร์ปั๊มเดิมนะคะ แท็กดี2เส้นเลยนะคะ ชุดรูลเลอร์นะคะ ค่ะเดิมๆเลย สนใจมาดูมาทดลองขับได้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ คันนี้นะคะ รถปี 62 นะคะ DC 105X Cabin ค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 720,000 บาทนะคะ ลูกค้า 720,000 บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้นะคะ มาคุยราคากันได้ค่ะที่หน้าร้านเลย ทางร้านขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเป็นเงินสดและรับลูกค้าธกสนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังยื่นกู้เรื่องนะคะที่ธกสนะคะ สามารถมาเอาเอกสารรถนะคะ ไปยื่นหัวหน้าได้ค่ะ มาคุยกันได้ค่ะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ที่เบอร์ 0981047026 ค่ะ 0644576273 ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ คันนี้มีเล่มเอกสารครบนะคะ ลูกค้ารถปี 62 แท้ค่ะ ไมล์แท้รับประกันได้ค่ะ 987 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ